สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดหมู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวหลิงก็ออกไฮ่ออกนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาเบิ่งข้าวมาเบิ่งน้ำเฮาคือเก่านั่นแหละ มื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาแต่ใส่บาตรทำบุญเนาะ วันพระใหญ่จ้า มื้อนี้นะก็สาธุสาธุเนาะ ทุกคนก็อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสมาไสก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะ กะเรื่องเจ็บเรื่องไข้เรื่องพยาธิโรคาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่เข้าไผออกไผเนาะ เป็นแล้วก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดหมู่สู่คนเนาะ ส่วนสาวหลิงก็สุดรักษาคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลมหนาวเริ่มก้าวเข้ามาแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาใกล้จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็พอดีหนาวเลยได้อพ่อแม่พี่น้อง พอแฮงเนาะ สิหาเสื้อแขนยาวใส่อีกพ่อแม่พี่น้อง ว่าก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีก็ใส่แบบนี้แหละเนาะ หาซื้อโตที่มือสองอีหยังใส่เอาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวิดยามหนาวเฮาก็ปะมันเนาะ แต่ว่าถ้าตัวใดมันงามสาวหลิงก็ซักไว้ ไว้อันใส่ปีต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละปีมันจะต้องหนาวเนาะ กับตัวใดขาดกับปะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าใส่เฮ็ดเวียก ใส่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เสื้อเฮามันแบบ นุ่งเฮ็ดเวียกแน่หั้นนะ แล้วก็นุ่งอุ่นแน่พ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็สาวหลิงก็ลงมา ลงไปใส่บาตรทำบุญเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็มาเอาบุญนำกันเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ผู้ใดลงก็ให้ได้บุญหลายๆเนาะ ผู้ใดบ่ได้ลงก็ให้ได้บุญหลายๆคือกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันอยู่ที่จิตใจเฮาเนาะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าลงได้ก็ดีเนาะ สาวหลิงก็จะพยายามลงหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเนาะ ก้าวไกลไปทางหน้าพ่อแม่พี่น้อง เรื่องบุญเรื่องศีลนี่ อย่าเว้าได้ว่ามันบ่เห็นมาเป็นโตพ่อแม่พี่น้อง มันบ่เห็นมาเป็นโตแท้เนาะ แต่ถ้าว่าเวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะบ่ถึงแก่ หมายถึงว่ามันจะบ่รุนแฮงพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิเฮ็ดอันใดทำอันใดก็หมายถึงว่ามันจะบ่ขัดข้องเกินไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนั้นเขาเอิ้นว่าบุญเนาะ เพราะว่าสาวหลิงมีเรื่องหนึ่งสิมาเล่าสู่ฟังเนาะ เรื่องเว้ากลางเว็นกะเด่นนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผก็บ่อยากพบบ่อยากพ้อดอก คนในบ้านสาวหลิงนี่แหละเพิ่นมาเป็นเขยเนาะ แต่เพิ่นก็ไม่เยอะเว้าให้เพิ่นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะขี้ลักนักเล็ม แต่ว่าเพิ่นถูกจับได้ในหว่างสองสามมื้อนี้ สาวหลิงบ่ได้เว้าอันให้เพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นนั้น หมายถึงว่ามื้อที่เพิ่นไปลักนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้ถือกระเป๋านั่นอยู่ในแคมทาง เพิ่นมาลัดรถขึ้นนำพ่อเฒ่าคอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาลัดรถนำพ่อปู่สาวหลิงนี่ ควักแล้วก็เพราะว่าคนฮู้จักกันเนาะ เพราะว่าพ่อเฒ่าค่อยก็มักไปเลี้ยงควายอยู่นาลาว และบัดนี้พ่อเฒ่าก็ให้ขึ้นมา ขึ้นมาจนฮอดบ้านไปได้พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็ลงเนาะพ่อเฒ่านะบ่ฮู้อีโนอีเหน่หยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มามื้อต่อมาน่ะเพิ่นถูกจับได้แล้วเนาะ อ้ายคันเขาว่าเพิ่นคันเขาจับได้ที่ค่าตอนที่พ่อเฒ่าอันซ่อนเข้ามาน่ะสิเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็เฮาบ่ผิดดอกเรื่องบ่ผิดแต่ว่ามันก็จะยุ่งจะยากเนาะหมายถึงว่า ซ่อนมาแล้วก็เพิ่นลงไปวิทย์และคนเขาจังจับแล้วก็รวบตัวเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง และแม่เฒ่าเพิ่นมาเฮือนเพิ่นซ้อนสู่แม่เฒ่าพังเนาะ โอ้ยแม่เฒ่าอันนั้นแหละบุญพ่อเฒ่า นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องบุญที่เขาอันบ่ทันโตเพิ่นเวลาที่เฮาซอยเรือเพิ่นเวลาที่อยู่นำกันนะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้หยังเนาะ ก็ถือว่าผ่านไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้แหละบุญพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเว้าว่าเนาะเฮ็ดหยังก็บ่แพ้บุญ <laughs> เว้าลายยายห่างสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาเด้อมื้อนี้นะเพราะว่าเฮาออกมาจอบข้าวเนาะมื้อนี้นะ3 มื้อ 4 มื้อแล้วสลิงบ่ได้ออกมาให้มานานี่เนาะ ออกมาตั้งแต่มื้อนั้นกับอาเซินนะข้าวเฮาก็เริ่มเหลืองนะเฮาสิขึ้นไปเบิ่งข้าวตัวที่มันเหลือง แล้วก็ จะหน่อยก็จะย่างกลับเมื่อแล้วเนาะเพราะว่า เฮาออกมาผู้เดียว เมื่อเฮาก็จะไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ละล่าดอกเนาะเฮาก็มีเวียกของเฮาพ่อแม่พี่น้อง เวลาว่างของเฮาก็คืออันนี้แหละเนาะออกมาให้ออกมาหน้านี่แหละว่างและอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั้นเฮาก็ได้ของอยู่ของกินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาขึ้นมาแต่วัดแม่เฒ่าเพิ่นไปเอาของฝากของแม่มาวินเนาะมีขนม มีกุ้งแผ่นกล่องหนึ่งเนาะมันเป็นกล่องมีกุ้งแล้วก็มีกระปู2ตัวแล้วก็ มีแล้วก็รถเครื่องลิ้นเพิ่นพ่อพี่น้องแล้วก็ขนมเนาะ เดี๋ยวสลิงจะขึ้นไปนั่งลิ้นอยู่เที่ยงแล้วก็กินขนม แล้วก็เมื่อพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังหลายมื้อนี้นะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC ซื่อๆเนาะบ่ได้ลงคลิป2มื้อแล้วบ่จักพ่อแม่พี่น้องเลย กลับไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเฮาเนาะ มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องมาฮอดทุ่งนาเฮาแล้วเนาะทุ่งนาสีเขียวจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะข้าวสลิง นี่แท่นๆพ่อแม่พี่น้อง กำลังเริ่มเหลืองแล้วเด้อกลมเกลียงเหลืองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันที่มันยังบ่เหลืองคักนี่เพราะว่าเฮาเป่งน้ำยังบ่เบิดพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากเบิดคักแล้วเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวสาวลิง เริ่มเหลืองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาก็เหลืองหมดแล้วเนาะตั้งเทิงผลเหลืองหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เหลืองไหลลงไปเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะพุ่นเนาะ เดือนหน้าเขาก็ได้เกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้เขามาใส่เบ็ดพ่อแม่พี่น้อง เขามาขวัดอยู่เนาะเขาใส่เบ็ดพ่อแม่พี่น้องเลย ใส่เบ็ดกบ นี่ข้าวเฮาก็จะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามือหนึ่งซ้ำหนึ่งมามือหนึ่งซ้ำหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็จะค่อยๆสุกไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตัดมาผักนี่ก็ยังอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ยังอ่อนอยู่เนาะ ใกล้กันอยู่แต่ว่าน้ำยัง อ่อน น้ำยังเต็มอยู่ตัวนี้เพราะว่า มันยังบ่เบ่งหักเนาะเฮายังไม่ได้เป่งน้ำส่วนตัวนี้เฮาจะเป่งน้ำออกแล้วเพราะว่ามันจะสุกแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้กำลังพอดีเห็ดข้าวเมาไงพี่น้อง พอดีเห็ดข้าวเมาเนาะจูนี่ นี่ข้าวเฮาก็จะประมาณนี้พ่อพี่น้อง สับนี่กะ บ่ฮอดเดือนก็อีก20 ปลายมือก็จะได้เกี่ยวแล้วนะพ่อพี่น้อง ข้าวผู้ใดก็เริ่มเหลืองหมดแล้วเนาะเหลืองหมดแล้วแถวตรงไห้ตรงนาผู้เนาะพี่เลือกอะ ป้าด เสียงควายห้องพ่อพี่น้อง เสียงควายอันนาใกล้เนาะเพิ่นก็มีควายคือกัน เพราะว่า เพิ่นก็ได้ควาย5-6 ตัวเนาะ แต่ละปีเพิ่นก็จะมาเลี้ยงแถวนาเฮานี่แหละ พี่น้อง ประมาณนี้เด้อข้าวสาวลิงเด้อ อีก2-3 มื้อหรือ4-5 มื้อสาวลิงออกมาใหม่ก็หาสาวลิงจะถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะว่ามันสำใดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะนี่ ไปหาขึ้นเที่ยงกันขึ้นไปพักผ่อนพ่อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวจะหน่อยก็จะเมื่อแล้วเนาะไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาอยู่ เฮือนอยู่บ้านบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำแล้วเลยพ่อพี่น้องเอ้ยกำลังเหลืองไหลเนาะ กำลังเหลืองไหล แล้วก็ พูดและ เหลืองอ้อมอ้อมอ้อมลงไปนาเลยพ่อพี่น้องเพราะว่า <laughs> ผ้าห่มโตโต้เนาะไปว่าเฮาใส่แล้วมันขาดแล้วสลิงกับปาดปาดไปห้องให้อันอาเซินนอนเนาะ แต่ว่าเพิ่นถือออกมาอันปูนอนให้บ่ให้มันเจ็บหลัง อัน เรื่องอ้อมพูและพ่อพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ20 มื้อหรือ ก็น่าสิบ่ฮอดเดือนดอกเนาะถ้าว่าน้ำเฮาเป่งน้ำมันตกไว้พ่อพี่น้องเอ้ยมันก็จะ สุกไว้พ่อพี่น้อง ก็เริ่มสุกไหลไปเลยเนาะเฮาก็จะเกี่ยวไปเลย เกี่ยวเข่าแล้วก็บ่ได้แล้วได้พ่อพี่น้องเอ้ยสาวลิงนะสาวลิงก็ต้องมัดเพื่องขึ้นไปไว้อยู่นา เอาไว้อยู่นาแน่เอาไว้อยู่บ้านแน่เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า เฮาได้งัวได้ควายเนาะเฮาก็ต้อง เอาเพื่องไว้เนาะพ่อพี่น้อง เฮ้ย นุ่งเสื้อหนามาฮ้อนเนาะ มัดเฟืองไว้เนาะ ปีนี้จักไผสิซอยสาวลิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าปีกายนี่ป้าสาวลิงมาแต่กรุงเทพเนาะ เพิ่นมามัดซอยสาวลิงกะได้แฮงไปเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้กะจักสิมัดกับไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัดผู้เดียวกะพอแฮงเนาะ เพื่อสิแล้ว เพราะว่าเฟืองตัวเองกะเอาให้เบิดเนาะ เพราะว่าได้ข้าวแต่ละปีกะประมาณ 100 สอบหรือ 100 ปลายต้นๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮากับเฟืองเฮาก็หลายเนาะ เฮาก็จะมัดเพื่อจะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัดของตัวเองแล้วก็ไปมัดเอาอันของนาใกล้ แล้วก็ของไผที่เพิ่นบ่เอา เฮาก็มัดเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าผู้ใดอัน เฮาก็เอาเงินให้เพิ่นอยู่กองละแสนหรือ 50 เฮาก็อิงตามเฟืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะนี่แหละ ศึกต่อไปของสาวลิง แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็มัดเฟืองเนาะ สาวลิงอัน <laughs> บ่ได้พักผ่อนดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมายถึงว่าชีวิตสาวลิงวนเวียนไปมาแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮามีงัวมีควาย การมัดเฟืองของเฮานี่ก็ใช้ระยะเวลาอันโดนเติบได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาคนบ่หลายเนาะ มัดเฟืองแต่ละเทื่อก็เพื่อจะแล้วเนาะ ให้ลิงทาแป้ง หน้าก็สิใช้ๆ แหน่มือแบบยังดำ อันนี้คือข้าวเกรียบกุ้งเนาะ อันนี้คืออีหยังสาวลิงกะบ่ฮู้ มันเป็นช็อกโกแลตอยู่ในเนาะ เพิ่นฝากมาแต่กรุงเทพเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาวินเกิดอยู่กรุงเทพเนาะ เกิดอยู่กรุงเทพแล้วแบบว่า ป้าหม่อมเพิ่นบ่มีลูกเนาะ เพิ่นเลยฮักแพงมาวิน ลูกของป้าสาวลิงนี่แหละ เพิ่นฮักแพงเนาะ เพิ่นก็มีลูก เพิ่นฮักแพงแหละ เพิ่นได้หยังเพิ่นก็ฝากมาให้กินเนาะ เพราะว่ามาวินมาอยู่ลาวแล้วเนาะ ข้าวจิมมี่ไปชิเลยเด้ บ่เห็นไก่เพิ่นเนาะ กินขนมปันเด็กน้อยเนาะ ว่าขนมอันนี้ถุงใหญ่เติบเนาะเพื่อน จะเนื้อนบนหัวนี่ยำขนม ขออนุญาตกินน้ำหน่อยพี่น้อง น้ำกระตุกน้อยน้อย กินเถื่อเดียวเบิดเนาะ <coughs> กะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปใหม่เนาะ กะมื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาหน่อยนึงเนาะ มาเบิ่งนั่นแหละว่าเหลืองส่ำใด สุกส่ำใดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละเทื่อเนาะ แต่ละเทื่อที่เฮาออกมามันข้าวมันก็จะบ่ส่ำเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันค่อยสุกไปสุกไปสุกไป แต่ถ้าดนประมาณทิตย์ออกมานี่แฮงสุกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะพ้อกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีเนาะ